สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับรักเกียรติฟาร์มครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ครับผมจะพามาดูวัวพ่อพันธุ์ครับชาโลเล่ครับนี่สวยๆงามๆครับโครงสร้างดีๆครับ วันนี้ก็ นี่ครับ พี่แกได้ เขาเรียกว่าแบบโบราณครับนี่ จุดไฟครับรมควันให้กับวัวครับนี่ เนื่องจากบรรยากาศช่วงเย็นครับยุงจะเยอะครับ ยุงจะมาทุกชนิดทุกสายพันธุ์ครับ บวกกับเอฟเฟกต์เสียง เอฟเฟกต์ควันนิดนึงครับพี่น้องครับนี่ ใช้ในการไล่ยุงครับไม่งั้นนี่โอ้ไม่ไหวครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็นี่แหละอาจจะ เจอยุงกัด ตัวนี้ก็อายุประมาณ4 ขวบกว่าครับย่าง5 ขวบครับตัวนี้ครับนี่โครงสร้างดีๆครับแน่นมากครับ ยาวเฟื้อเลย ลูกผสมครับชาโลเล่ครับ ฝากพี่น้องดูครับเทคนิคแนวทางครับนี่ ใครที่สนใจครับอยากที่จะผสมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ที่คลิปเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูโครงสร้างก่อนนะครับนี่ใกล้ๆวัวดีๆสวยๆงามๆครับ4 ขวบ ดูท้ายครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศประมาณ5 โมงกว่าครับนี่5 โมงครึ่งครับ ก็จะต้องใช้ ควันนะครับในการไล่ยุงให้กับเขานิดนึงครับ ไม่งั้นนี่ยุงกัด ดูท้ายครับพี่น้อง ดูโครงสร้างครับการยืนสวยสง่า แน่น ลำตัวยาว วันนี้ก็เพิ่มพลังครับในช่วงเย็นครับ เนื่องจากวันนี้ก็มีออกงานครับ พี่น้องท่านใดที่อยากจะพัฒนาสายพันธุ์ครับนี่ศึกษาดูได้ครับนี่ พิกัดก็อยู่ที่โซนอำเภอบ้านกรวดครับ
ไปหมื่นคนจำกี่หมื่นเนี่ย เจอเธอฟองไม่ได้ตัว ที่เรา20,000
ดูครับยุงกัดครับเอฟเฟกต์ครับนี่ ยุงเยอะครับเขาก็จะไปแอบอยู่แถวๆกองไฟครับนี่ รู้ครับ ตัวใหญ่มากครับพี่น้อง พิมพ์ดูเบอร์ตาให้หน่อย กับยุงอ่ะ อ่านเบอร์ตาให้พี่แหละหน่อย ที่แกจดไว้นั่น ฮะ เห็นไหมนั่นแหละเออ
092612195197
ครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรักเกียรติฟาร์มด้วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะอัปเดต วัวสวยๆงามๆให้พี่น้องได้รับชมครับเป็นเทคนิคแนวทางครับ สวยๆงามๆครับนี่โครงสร้างดีๆครับนี่ โอ้โหครับดูครับเข้าข้อครับเต็มมิดครับ พี่น้องดูครับนี่ ชั่วโมงเอ้ยปูชั่วโมงเอ้ย ฮะฮะ
ไอ้ปุ้น
ฮะ
ไอ้ปุ้น
ไอ้ปุ้นครับเจ้าปุ้นครับนี่ มาดูครับเจ้าปุ้นครับกินหญ้าครับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ลาไปด้วยเจ้าปุ้นครับนี่กินหญ้าครับ สวยๆงามๆอร่อยอร่อยครับนี่ สวัสดีครับผม